สวัสดีค่ะเจอกับส้มนะคะ Beauty by Orangina นะวันนี้นะคะส้มจะเอาของช้อปปิ้งมานะคะจากร้าน Beauty Club นะคะสาขาเมเจอร์รัชโยธินนะคะมาให้ดูกันว่าในงบ 10,000 บาทเนี่ยส้มไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะที่ตั้งใจไปซื้อคือตัวนี้เลยค่ะจะเป็น Dior Snow Bloom Perfect Moist Cushion ของ Dior นั่นเองนะคะก็พอดีว่าไปลองที่เคาน์เตอร์มาแล้วนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะมี3เฉดสีด้วยกันคือเบอร์010 020 แล้วก็030นะคะของส้มเนี่ย ผิวประมาณค่อนเหลืองหน่อยไม่ได้ขาวมากนะคะส้มใช้เบอร์020นะคะก็จะกลางๆนะคะตัวนี้เนี่ย ที่ร้าน Beauty Club เขาจะขายอยู่อันละ 2,200 บาทนะคะแต่ว่าถ้าในช็อปหรือใน Sephora จะขายที่ 2,800 บาทซึ่งถูกกว่าตั้ง600นะส้มก็เลยแบบไปซื้อที่นี่นะคะตัวนี้มันจะเป็นตัว cushion นะคะนี่แบบนี้คือเนื้อมันจะแบบว่า ไม่ได้ปกปิดมากคือแบบว่าใสๆบางๆหน่อยนะคะคือแนะนำว่าถ้าแบบว่าใครผิวดีอยู่แล้วลงตัวนี้ตัวเดียวก็จบเลยนะคะผิวดูแบบฉ่ำๆมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครต้องการปกปิดนะตัวนี้จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะใช้วิธีการลงรองพื้นลงคอนซีลเลอร์แล้วค่อยตามด้วยตัวนี้ทับบางๆก็จะให้ดูแบบว่าผิว ดูฉ่ำขึ้นเองนะคะแล้วก็ตัวถัดมานะคะอันนี้จะเป็นกันแดดนะคะของ lamer เองจะเป็นแบบเนื้อ fluid นะคะเป็นเนื้อแบบว่าเป็นน้ำเลยอะนะคะแบบนี้ นี่นะคะ สีมันจะออกสีแบบเขียวมิ้นท์อ่อนๆเลยนะคะ ส่วนกลิ่นก็ มีกลิ่นหอมบางๆค่ะไม่เยอะมากนะคะ คือทาแล้วเนี่ยมันซึมเข้าผิวได้ค่อนข้างเร็วแล้วมันก็ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะพอดีส้มอ่าน review ตัวนี้แบบสักพักแล้วแต่ก็ตัดสินใจซื้อดีไหมพอดีว่าไปดูที่ Beauty Club เขามีขายนะก็เลยซื้อมาราคาถ้าจำไม่ผิดประมาณ 2,800 มั้งถ้าราคาเคาน์เตอร์ 3,000 กว่าบาทหรือเปล่าจำไม่ได้ชัวร์ๆนะคะเดี๋ยวไงต้องเช็คอีกทีนึงนะคะตัวนี้แล้วก็พอดีว่าไปเห็นตัวนี้นะคะ มันจะเป็นตัวขนาดไซส์ travel size อะค่ะจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรอะ Brightening Perfect Skin Creator ก็คือตัวนี้จะทำให้ผิวหน้าเหมือนเป็นการปรับผิวอารมณ์คล้ายๆแบบเบสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อปรับให้ผิวดูสว่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คือแบบว่าไม่ได้แบบว่าดูวอกนะก็คือเอาไว้ตัวเนี้ยเอาไว้ลงก่อนลงรองพื้นหรือก่อนลง cushion นั่นเองนะคะก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้าดูแบบว่ากระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะตัวนี้เขาขายอยู่ที่อันละ300 บาทนะคะยังไม่หมดนะคะส้มก็จริงๆอะคือไปซื้อพวกเคาน์เตอร์แบรนด์เยอะมากเลยเพราะว่าราคามันถูกนะคะมันถูกซื้อในเคาน์เตอร์อะอย่างอันเนี้ยนะคะจะเป็น SK2 Cellumination Deep Surge EX นะคะตัวนี้เขาขายที่ 2,800 ถ้าในช็อปอะน่าจะประมาณ 3,000 กว่าๆนี่แหละส้มจำราคาเป๊ะๆไม่ได้นะคะตัวนี้จะเป็นครีมที่ช่วยทำให้แบบว่าเซลล์ผิวเราแข็งแรงแล้วก็ปรับผิวให้มันดูแบบว่า ดูมีน้ำมีนวลอะเขาเรียกว่าอะไรอะดูมีออร่าขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นตัวนี้นะคะส้มเองยังไม่เคยใช้แต่ว่าก็เลยไปซื้อมาลองดูนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะเรื่องของ SK2 อีกแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็น Facial Treatment Repair C นั่นเองนะคะ ราคา 990 บาทนะคะ ตัวนี้มันจริงๆมันจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้มั้งถ้าจำไม่ผิด คือตัวนี้มันจะเป็นวิตามินซีนะคะที่เอาไว้ทาบริเวณที่เราแบบมีปัญหาเรื่องของจุดด่างดำหรือรอยสิวรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้พวกปัญหาพวกนี้มันดูจางลง แต่คือมันก็ต้องใช้ระยะเวลาในการใช้พอสมควรนะคะ texture มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นน้ำใสๆเหลวๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยแล้วก็ซึมเข้าผิวได้เร็วเลย ส่วนกลิ่นก็จะมีกลิ่นของ คล้ายๆ Pitera Essence นะคะตัวนี้ อันนี้ก็คือยังไม่เคยใช้นะแต่ว่าอ่าน review มานะคะ ก็เลยซื้อมาลองใช้ดูว่ามันจะ work หรือเปล่า ถ้ายังไงส้มจะมา review อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะบอกว่ามีอาหารเสริม 2 ตัวที่ขายดีมากๆของร้าน Beauty Club นะคะ ก็คือตัวนี้เลยจะเป็น New Way Colla Vit E นะคะ เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่มีวิตามิน C แล้วก็ E แล้วก็มีคอลลาเจนในตัวด้วยนะคะ ก็คือแบบครบเลยนะคะ 3 ตัวในกระปุกหนึ่งนะคะ ก็กระปุกหนึ่งมันจะมี 30 เม็ดนะคะ ราคาจำไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Acera Cherry นั่นเองนะคะ คือ Acera Cherry เนี่ยเขาจะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งตระกูลเชอร์รี่นะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆนะคะ ก็คือเขาแนะนำว่าให้ทานคู่การบำรุงผิวนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงต้องลองกินดูก่อนแล้วค่อยมาบอกผลอีกทีนึงนะคะว่า work หรือเปล่าเนาะเอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับที่ช้อปปิ้งมานะคะ ก็ยังไงต้องขอบคุณทางร้าน Beauty Club ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในร้านได้นะคะใน Beauty Club สาขาเมเจอร์โยธินหรือว่าที่อื่นก็มีเหมือนกันลองเข้าไปถามสอบถามใน Facebook ของเพจได้เลยนะคะต้องขึ้นลิงก์ตรงนี้เอาไว้ให้ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ใน review ครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ